สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะ ในช่อง Siriseries นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อเรื่อง Learn Dutch with Siriseries นั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่าถึง episode ไหนกันแล้วนะคะ อันนี้เป็น episode ที่ 19 นะคะ เป็นหัวข้อเรื่องพยางค์นะคะ lettergreep นะคะ lettergreep นะคะเดี๋ยวไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ พยางค์คำว่าพยางค์ lettergreep นะคะเดี๋ยวแม่แหวนต้องบอกก่อนว่าทำไมแม่แหวนถึงเอาเรื่องพยางค์มาสอนนะคะ เพราะว่ามันสำคัญนะคะเราต้องรู้นะคะว่าพยางค์คืออะไร แบ่งเป็นกี่ชนิดมีลักษณะยังไงนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เรียนภาษาดัตช์ในขั้นต่อไปได้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกับการนำไปใช้นะคะในการแปลงนะคะในการผันคำนามนะคะ เช่นจากคำนามที่เป็นเอกพจน์ ไปเป็นคำนามพหูพจน์อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าผันจากผันเอาไปใช้ในการผันคำคุณศัพท์นะคะ หรือว่าผันคำกริยานะคะ ซึ่งมันเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องพยางค์กันดีกว่านะคะ ส่วนใครที่รู้แล้วนะคะก็ถือซะว่ามาทบทวนไปพร้อมๆกันกับแม่แหวนแล้วกันนะคะเนาะโอเคมาไปเลย พยางค์นะคะ lettergreep lettergreep นะคะคือส่วนของคำที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่งนะคะ มีสระอย่างน้อยหนึ่งตัวในพยางค์นั้นในหนึ่งพยางค์นั้นนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น2ชนิดนะคะ ก็คือพยางค์เปิด open lettergreep กับพยางค์ปิด gesloten lettergreep นะพยางค์เปิดนะคะ open lettergreep นะคะก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ เช่น ยา ปี โซ นู มู กู โมย เม เน เซนะคะเนี่ยค่ะ ตัวอย่างพวกคำเหล่านี้นะคะ คือเป็นพยางค์เปิดทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นพยางค์เปิดทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะ มันไม่มีตัวสะกดเลยเห็นไหมคะ ไม่มีตัวสะกดเลยเนี่ยนะคะ ทั้งหมดนี้คือนี่แหละเป็นพยางค์เปิด เราเรียกว่าพยางค์เปิดนั่นเองนะคะแล้วทีนี้พยางค์เปิดเนี่ยสระตัวเดียวในนั้นนะคะเนี่ยเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยนะสระตัวเดียวอย่างนี้นะ R สระไอเขาเรียกว่าอะไรคะตัว R นะตัว E ตัว O ตัว U เนี่ยนะคะ สระตัวเดียวนั้นนะจะออกเสียงเหมือนกับชื่อเรียกของตัวมันเองเลยก็คือก็ใช่นะเหมือนนะคะ จะออกเป็นยา ออกเป็นปี ออกเป็นโซออกเป็นนูก็คือออกเป็น R E O U นะคะไม่ได้ออกเป็นอะ อี โอ อุอย่างนี้ไม่ใช่นะคะออกเป็นสระเหมือนตัวชื่อเรียกของเขาเลยนั่นเองนั่นแหละมันเลยเป็นลักษณะ เฉพาะนะคะลักษณะของพยางค์เปิดนั่นเองนะคะซึ่งแม่แหวนต้องบอกก่อนว่าถ้าในหัวข้อนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับ กราฟมานะคะหลักไวยากรณ์ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้น หัวข้อนี้มันจะน่าเบื่อหน่อยนะคะแต่ว่า มันก็ช่วยไม่ได้เนาะตรงมันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนให้เข้าใจนะคะให้อันนี้คือต้องจำเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นไวยากรณ์ที่เราต้องจำเพื่อที่จะได้ไปต่อยอดในการเรียนนิโวสูงๆต่อไปนะคะ ทีนี้ ที่แม่แหวนบอกไปว่าสระในพยางค์เปิดนะสระเวลามันมีสระตัวเดียวใช่ไหมคะ ในพยางค์เปิดอะสระตัวเดียวมันจะออกเสียงเป็นสระที่ชื่อเรียกเหมือนของเขาเลยก็คือ R E O U ใช่ไหมแต่ว่าข้อควรจำนะคะก็คือสระ A ตรงนี้นะคะสระ A เนี่ย มันไม่ได้ออกแค่เสียง A นะคะมันจะออกเสียงเป็นเออ เออได้ด้วยนะคะออกเป็นเออได้ด้วยนะคะออกเป็น A ก็ได้นะคะออกเป็นเออเนี่ยก็เช่นคำว่า the y w m bekend benieuwd deken เห็นไหมนี่ออกเป็นสระ A นะ deken beker นะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวแม่แหวนขออนุญาต เขียนหน่อยนะคะได้ใช่ไหมลองดูดิเขียนได้ไหม อันนี้นะคะเป็นสระ จะพยายามเขียนให้ ออกเสียงให้คล้ายๆไม่รู้ว่ายังไงนี่นะคะมันจะเป็นแบบอย่างนี้นะคะเออ เออนะคะเป็นเออเออนะส่วนนี้ก็เป็นสระ A ธรรมดาเลยนะคะ อันนี้ก็ออกเป็น A โอเคนะ ทุกคนน่าจะรู้เนาะว่าสระเป็นไงไม่งั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปนั่นแหละเดี๋ยวมาแหวนมาบอกว่า ในภาษาดัชนะคะมีสระอะไรบ้างเดี๋ยวมาแหวนขอเขียนหน่อย สระในภาษาดัชเนาะถ้าภาษาอังกฤษก็จะพอจะรู้ใช่ไหมภาษาอังกฤษ A E I O U ใช่ไหมคะภาษาอังกฤษเนาะส่วนภาษาดัตช์มันจะเพิ่มมาหน่อยนะคะอ่านอันนี้ R ใช่ไหม อันนี้ก็ A นะคะมีสระเขาจะมีนะอุ๊ยขอโทษค่ะA แล้วก็ สระ E โอ้ ไม่เหมือนก็ไม่เข้าใจนะคะปากกาว่าเป็นยังไงนะ นี่อ่ะ E อันนี้ E นะ A E ก็ R A E O แล้วก็ U นี่นะคะแล้วมีเพิ่มมานะคะ อันนี้ก็เป็นสระนะคะทุกคน อันนี้สระโอ้ขอโทษค่ะ ปากกานี่มันเซนซิทีฟมากๆเลย นะคะแล้วก็ อันนี้ก็ใช่ แต่ว่าตัวนี้อันนี้คือตัวอะไรคะตัว y นะ <laughs> ขอโทษนะเขียนไม่ค่อยสวยตัว y น่ะ จะไม่ให้ มันเป็นได้ทั้งสระแล้วก็เป็นได้ทั้ง พยัญชนะนะคะเหมือนคำว่าถ้าเราอ่านอย่างนี้นะถ้าตัวนี้นะคะ มันจะเป็นอะไรคะมันจะเป็นสระใช่ไหมมันจะเป็น baby นะคะมันจะเป็นสระหรือคำว่า pony อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสระนะคะแต่ถ้า คำเนี้ย เนี่ย คำเนี้ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นพยัญชนะนะคะคือ yoghurt นะคะ yoghurt หรือไม่ก็ เนี่ย อันนี้คือ คำเนี้ยออกว่าโยคะนะคะโยคะ มันจะออกเป็นพยัญชนะนะคะเป็นตัวโอ้ยขอโทษค่ะมันจะออกเป็นลักษณะเหมือนตัวเยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็แม่แหวนก็จะไม่พูดถึงนะ โอเคให้มันเป็นแบบครึ่งครึ่งอ่ะนะทุกคนมันเป็นครึ่งครึ่งครึ่งกันนะคะ <laughs> นะส่วนตัว i นี่นะ e j เนี่ยนะคะ i นี่นะ ก็จะไม่ใส่ในนี้นะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่แหวนอยากจะบอกว่าตัวเนี้ย อันนี้คือเป็นสระของภาษาดัตช์ใช่ไหมคะทีนี้ ในถ้ามันอยู่เป็นในพยางค์เขาเรียกนะถ้าทั้งหมดนี้นะ มันอยู่ในพยางค์เปิดก็คือพยางค์เปิดคือไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ เวลาออกเสียงมันจะออกเป็นสระเสียงยาวนะเป็นสระเสียงยาวนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไปอยู่ในสระ ไปอยู่ในพยางค์ปิดที่มีตัวสะกดอะ มันจะออกเสียงต่างไปจาก ตัวของมันนะมันก็จะออกเป็นสระเสียงสั้นไปเลยนะซึ่งในสระในภาษาดัชนะถ้าสระเสียงยาวนะคะสระเสียงยาวเลยเนี่ย ขอโทษค่ะ มันจะอย่างนี้ใช่ไหมสระอาใช่ไหม อันนี้ก็จะ สระเอใช่ไหมคะ ส่วนสระอี สระอีมีอย่างนี้นะสระอีไม่ใช่ double e นะ ไม่ใช่ตัวนี้สองตัวนะซึ่งเมื่อก่อนอยากจะบอกว่าตัวนี้นี่แหละ ขออนุญาตค่ะเนี่ยตัวเนี้ยเมื่อก่อนนานๆเลยนะถ้าทุกคนไปรู้แบบเหมือนรากศัพท์มาก่อนนะคะเมื่อก่อนน่ะเขาเขียนอย่างนี้ค่ะทุกคนนี่ เขาเขียนอย่างนี้นะเมื่อก่อนเลยนะ ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะในสมัย Modern Dutch นี้ไม่ใช้กันแล้วนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็สระ e ถ้าสระ e ก็จะเป็นอย่างนี้นะตัว e กับตัว a นะทีนี้สระ o ก็จะเป็น o o นะทีนี้สระ u ก็จะเป็น u u โอเคไหมนี่คือสระเสียงยาวในภาษาดัชนะคะมีอย่างนี้เนาะส่วนอันอื่นอันสระผสมแม่แหวนจะยังไม่พูดถึงละกันเนาะพูดแค่ว่าเนี้ยคือสระเสียงยาวนะคะ อันนี้คือสระเสียงเนี่ยค่ะ พวกนี้นะคะคือสระเสียงยาวนะคะสระเสียงยาวส่วนตัวนี้ถ้าอยู่ในพยางค์ปิดคือพยางค์คือพยางค์ที่มันมีตัวสะกดอะคือคำที่มันมีตัวสะกดอะนั่นแหละ มันจะเป็นสระเสียงสั้นแต่ถ้ามันอยู่ในสระ แต่ถ้ามันอยู่ในพยางค์เปิดเนี่ย มันจะเป็นสระเสียงยาวโอเคไหมเพราะว่าถ้ามันไม่มีตัวสะกดเนี่ย พวกทั้งหมดนี้นะคะในวงกลมที่มีแหวนกลมให้เนี่ย มันจะออกเป็นสระเสียงยาวโอเคนะโอเคไป ทีนี้ลืมต่อไปลืมที่บอกว่าเนี่ย ข้อควรจำคือตรง สระ A ตัวเนี้ยมันจะออกได้สองอย่างนะคือออกเอกับออก A นะถ้าเป็นพยางค์เปิดนะที่แบบไม่มีตัวสะกดนะก็เหมือนที่แม่แหวนให้ไป แล้วถ้าอยากให้ ไอตัวสระ A เนี่ยให้มันออกเป็นเสียง A เหมือนตัวชื่อของมันตัวตามที่เราเรียกเขาว่า A เนี่ย กฎของเขาคือเราต้องเติมไปให้เขาอีกตัวหนึ่งค่ะต้องเติมสระไปอีกหนึ่งตัวนะเมื่อต้องการให้ออกเสียง A โอเคนะก็เช่นคำว่านี่แหละ me ne se โอเคนะ มาดูพยางค์เปิดอีกข้อสังเกตอีกนะคะข้อสังเกตคือ คำในภาษาดัชเนี่ย ไม่มีคำใดเลยนะคะที่มีสระซ้ำกัน2ตัวลงท้าย โอเคไหมไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลยยกเว้นแค่สระ A นี่แหละยกเว้นแค่ตัวเนี้ย จะลงท้ายด้วยสระที่ซ้ำกันได้นะคะก็เหมือนตัวอย่างที่แม่แหวนให้ไปอ่ะขออนุญาตจดอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเนี่ยในภาษาดัชนะคะจะไม่มีเลยนะที่ว่า ลงท้ายเช่นนะสมมตินะเพราะว่ามันไม่มีนะมันไม่มีคำนี้นะทุกคน ไม่มีนะคะมันไม่มีแบบลงท้ายอย่างเงี้ยนะลงท้าย2ตัวนะคะ ถ้าอย่างเนี้ยนาที่แปลว่าข้างหลังเนี่ยนะคะ นา ไม่จำเป็นต้องเขียน เขาไม่เขียนอย่างนี้นะคะ ปกติอย่างนี้ต้องออกนาใช่ไหมนออานานี่คือสระอาใช่ไหมนออานาอันนี้น่าจะเป็นสระอะใช่ไหม แต่พอมันเป็นพยางค์เปิดนะคะที่ไม่มีตัวสะกด ตัวนี้มันเลยออกเสียงเป็นสระเสียงยาวเนาะที่แม่แหวนบอกออกเสียงสระเหมือนเสียงตัวที่เราเรียกเขาอะมันก็คือตัวอาไงนะก็ออกเป็นเสียงสระอาไปเลยนะออกเป็นนานะคะเพราะฉะนั้นภาษาดัตช์นะคะไม่มีขอโทษค่ะไม่มีคำไหนเลยที่ออก ที่สะกดลงท้ายด้วยสระซ้ำกัน2ตัวนะคะมียกเว้นแค่นี้นะคะยกเว้นแค่นี้นะคะก็คือพวกอะไรนะ เม อิคาเมยเม เนเนที่แปลว่าไม่อะไรอย่างนี้นะคะ เมนี่ก็แปลว่าด้วยใช่ไหมเนนี่ก็แปลว่าไม่อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เซที่แปลว่าทะเลอย่างนี้นะคะหรือเตใช่ไหม เต นะคะที่แปลว่าชาใช่ไหมนี่คือมันซ้ำได้เฉพาะสระนี้เนาะแต่เป็นสระอื่นไม่ได้เลยนะคะไม่มีนะแบบว่านาหรือ ขอโทษค่ะไอตัวนี้ชอบขึ้นมาจัง นูอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะไม่มีคำไหนมีนะไม่มีB B B ก็มีอย่างเงี้ยมีได้อย่างนี้มีได้เนาะแต่ว่าถ้าหมายถึงว่าอย่างเงี้ย ซ้ำกันอย่างเงี้ยไม่มีแล้วเพราะเขาไม่ใช้แล้วนะไม่มีแล้วนะ หรือไม่ก็ สระอะไรสระโออีกใช่ไหมอย่างเงี้ยก็ไม่มีแล้วนะคะ โอเคไหมครบยังครบสระแล้วนะ ไม่มีแล้วนะคะภาษาดัตช์ไม่มีเลยไม่มีนะคะไม่มี ถ้าเป็นในพยางค์เปิดก็คือเขาเขียนตัวเดียวเท่านั้นก็ออกเป็นสระเสียงยาวแล้วโอเคนะมันเป็นกฎนะทุกคนเราต้องจำนะคะ ทีนี้มาดูพยางค์ปิดบ้างนะคะพยางค์ปิด gesloten lettergreep gesloten lettergreep คือคำที่มีตัวสะกดนั่นเองมันก็จะตรงข้ามกับพยางค์ปิดใช่ไหมคะมันก็จะตรงข้ามกับพยางค์ปิด ตรงข้ามกับพยางค์เปิดนะพยางค์เปิดคือไม่มีตัวสะกดพยางค์ปิดก็คือมีตัวสะกดนะคะเช่นนะ jas kip pen dom bus bath boek bloem fiets เป็นต้นนะคือเห็นไหมคะมีตัวสะกด มีตัวสะกดนะ นี่ก็ตัวสะกดนี่ก็ตัวสะกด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  นี่ก็ตัวสะกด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 สองตัวควบกล้ำโอเค ทีนี้ มาดู นะคะ พยางค์ปิดนะคะสระตัวเดียวก็คือเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยกลุ่มเนี้ย กลุ่มนี้นะคะเนี่ย พยางค์ปิดสระตัวเดียวจะออกเสียงแตกต่างไปจากชื่อเรียกของมันเสมอนะเห็นไหมฮะ อันนี้แทนที่จะออกว่ายาสใช่ไหมยออาสออะไรเงี้ยนะยออาสอยาสไม่ใช่สระอานะ ต้องออกเสียงเป็นสระอะนะอันนี้ก็ต้องออกเสียงเป็นสระอินะอันนี้ก็ออกเสียงเป็นสระเอนะไม่สระเอนะเป็นสระเอ อันนี้ออกเป็นสระโอนะไม่สระโอนะอันนี้ก็ออกเป็นสระเอเอนะเอนะอันนี้ไม่อุนะทุกคนไม่อุนะออกเป็นเอนะเอเอเอ จดหน่อยได้ไหม เผื่อว่าฟังไม่ชัด ออกประมาณนี้ โอ้ยโทษค่ะ จะพยายามเขียนให้มันเออเออ เออ ต้องมีหอหีบกระดันไหม <laughs> เนี่ยออกประมาณนี้นะคะเออเออเออ แล้วก็ เห็นไหมคะพอมันเป็นเขาเรียกนะพอเป็นพยางค์ปิดนะเป็นพยางค์ปิดก็คือเป็นคำที่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะเป็นคำที่มีตัวสะกดใช่ไหมพยางค์ปิดเนี่ย สระตัวเดียวมันจะออกเสียงแตกต่างไปจากชื่อของมันเสมอนะคะก็มีตัวอย่างเนี่ยเช่นนี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นพยางค์ปิดค่ะอัลอัลมีตัวสะกดอัลไม่ออกอาลนะ ไม่ออกอาลออกเป็นอัลอัลอันนี้ออกเป็น in in อันนี้ก็อีกอีกไม่อีกไม่ออกอีกนะแต่ออกอีกอีกอันนี้ก็อบ อบนะไม่ออกโอบนะไม่โอบนะเป็นอบ อบ อบอบอบโอเคไหม อันนี้ทีนี้มาดูกฎไวยากรณ์ของพยางค์ปิดนะคะ ในพยางค์ปิดที่มีสระหนึ่งตัวตัวสะกดจะมีผลต่อเสียงสระนะทำให้ออกเป็นสระเสียงสั้นนะเหมือนที่เราเรียนมาตะกี้นะคะเช่น มันอ่านว่ามันนะคะไม่อ่านมานนะก็ถ้าสะกดก็มอะนอมันนั่นเองนะคะโม อะนอมันนะไม่ออกมานะ โอเคทีนี้ในพยางค์ปิดอันนี้พูดถึงสระตัวเดียวนะพอในพยางค์ปิดนะถ้าอยากจะให้มันออกเป็นสระเสียงยาวในพยางค์ปิด จะต้องเขียนสระสองตัวนะเพื่อให้เสียงสระคงเดิมตามที่เรียกนะอย่างเช่นเนี่ยสระอาจริงๆมันต้อง ออกเสียงเป็นอาใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยนี่คือเปิดนะไม่มีตัวสะกดเลยเห็นไหมคะออกว่าลาใช่ไหมคะลา พอมามีตัวสะกดปั๊บอย่างที่แม่แหวนบอกมันจะเป็น พยางค์ปิดทันทีใช่ไหมมีสระหนึ่งตัวแล้วก็เป็นพยางค์ปิดเพราะฉะนั้นสระที่ออกจะต้องออกเป็นสระเสียงสั้นนะคะก็เลยออกเป็น lat lat นะคะไม่ออก laat นะอันนี้ไม่ออก laat นะออกเป็น lat ทีนี้ถ้าจะอยากให้ออกเป็นสระเสียงยาวนะคะในพยางค์ปิด นะถ้าจะให้ตัว r เนี่ยออกเป็นสระเสียงยาวในพยางค์ปิด เราต้องเขียนสระนั้นเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะกลายเป็นต้องเขียนเพิ่ม2ตัว โอเคนะเลยกลายเป็น laat นะคะ laat นะคะเขาเป็น r la lat laat นะคะเห็นความแตกต่างนะคะทุกคนอ๋ออันนี้คลิปไม่แหวน มันบังตัวอย่างอะทุกคน ทีนี้สระโอนะคะสระโอเห็นไหมคะโอโซ อันนี้ก็เป็นพยางค์เปิดนะไม่มีตัวสะกดเห็นไหมก็จะออกเป็นสระโอ ปกติของเราไปเลย พอมันมาเป็นพยางค์ปิดปั๊บที่มีสระตัวเดียวเนี่ย เสียงสระสั้นทันทีเลยนะเสียงสระสั้นเลยทันทีก็เป็น zon zon นะอันนี้คือพระอาทิตย์เนาะอีกตัวหนึ่งนี้นะคะขออนุญาตเขียนเพราะว่ามันไม่อยู่ ขอโทษทีค่ะคลิปไม่แวนมันบังหมดนะ ก็เป็นโซน zoon นะ แปลว่าลูกชายนะคะเป็น zoon นะเป็นสระโอนะเห็นไหมอันนี้ก็สระโอ สระโอ พออยู่ในพยางค์ปิดอยากให้เป็นเสียงสระยาวเป็นแบบโอก็ต้องเติมให้เขาสองตัวนะอันนี้คือพยางค์ปิดนะทุกคนนะนี่พยางค์ปิด เหตุผล ต้องจำทำไมเราต้องเรียนพวกนี้ ทำไมต้องเรียนพวกอย่างนี้เพราะว่า แม่แหวนบอกไปแล้วว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับการ ผันคำนามนั่นเองนะจากเอกพจน์ไปเป็นพหูพจน์แล้วก็ผันคำสรรพนามคำคุณศัพท์แล้วก็คำกริยานั่นเองนะคะซึ่ง ต้องรู้เรื่องนี้ก่อนนะถึงจะไปเรียนเรื่องนั้นได้เข้าใจนะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมายังไงทำไมมันมาอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้จะได้ไม่เรียนแบบ จะได้ไม่เรียนแบบจำนะเขาเรียกว่าเรียนแบบยังไงนะรู้ลึกรู้รากมันเลยนะคะโอเคเนาะซึ่งแม่แหวนก็ไม่ได้รู้ลึกรู้ถึงรากอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าแม่แหวนก็อ่านมาเยอะนะก็เรียนมาเยอะเรียนมาหลายเขาเรียกนะหลายที่หลายแขนงหลายอะไรอย่างนี้นะคะมันแม่แหวนเลยรู้ที่มาเยอะนะคะแล้วก็ ถือว่าเป็นเขาเรียกนะโชคดีที่ไปอ่านไปเรียนไปเจอในสิ่งที่ดีๆนะคะก็เลยได้อยากเอามาแชร์ทุกคนนะคะโอเคเนาะ ทีนี้มาดูกฎไวยากรณ์ของสระประสมนะคะ Klinkercombinaties Klinkercombinaties ออกเสียงเหมือนเดิมเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยางค์เปิดหรือว่าพยางค์ปิดนะคะ ก็จะยังออกเสียงคงเดิมนะคะ สระผสมก็เลยไม่มีผลกระทบอะไรกับพวกตัวสะกดหรือว่าสระหรือความพยางค์เปิดพยางค์ปิดใดๆนะคะ เช่นนะอันนี้ กูก็ออกสระอูนะคะ อันนี้ O กับ A เป็นสระอูนะคะ กูก็ออกกูสระอู กูล เห็นไหมมีตัวสะกด อันนี้พยางค์เปิดนะ สีเขียวคือพยางค์เปิดเนาะ สีแดงคือพยางค์ปิดนะคะ พอเป็นพยางค์ปิดก็ยังออก อูเหมือนเดิมนะ ก็เป็นกูล กูล นะ เห็นไหมออกเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้พยางค์เปิดนะเนี่ย พยางค์เปิด อันนี้ปิดนะ แต่ว่าเราจะเทียบที่คำว่ากูใช่ไหม ก็ดูนะ กู กูล กูเลร์นะ ออกเป็นสระอูเหมือนเดิมนะ หรือคำว่าเกา เกาต์ เกาเดร์นะฮะ เห็นไหมคะ มันก็เป็นสระเอาเหมือนเดิมนะคะ ไม่มาเป็นเอาแล้วไม่ไปเป็น อะไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นนะ ส่วน กูก็เป็นกูล กูเลร์เหมือนเดิม ไม่เป็น กุ ไม่เป็นกุล อย่างเงี้ยนะ ไม่เป็นนะ ไม่เป็นกุล ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะออกเป็นกูล กูเลร์เหมือนเดิมนะคะ เป็นสระเสียงยาวเหมือนเดิม สระคงตัวเหมือนที่เขาออกของเขานั่นแหละ ตามตัวเขานะคะ ทีนี้มาดูแม่แหวนใส่ให้ดูนิดนึงค่ะ ออกเสียงนะ อันนี้ คือสระอาเนาะ ออกเสียงเป็นสระอาใช่ไหม อยู่ในพยางค์เปิดนะ พยางค์เปิดเขียนแค่ตัวเดียวเอง เห็นไหมฮะ เขียนตัวเดียวก็ออกเป็นเสียงอาอยู่นะ ก็เป็นนา ไม่ออกนะนะ ไม่ออกนะ ออกนา ส่วนถ้าเป็นพยางค์ปิด ถ้าจะให้มันออกเป็นสระอา เราก็ต้องเติม ตัว A ไปอีกตัวหนึ่งใช่ไหมไอ้ตัว R ไปอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น นา นอ อามอนามนะคะ เป็น นามนะ เห็นไหม พอเป็นพยางค์ปิดต้องมีนะ ต้องมีสองตัว เพื่อให้เป็นสระอา โอเคไหม ส่วนสระโอเนี่ย โอเนี่ยนะคะ ในพยางค์เปิดเขียนแค่ตัวเดียวค่ะ คือ so so พอเป็นพยางค์ปิดนะ ต้อง zone zone นะคะ เห็นไหม ต้องใส่ o สองตัวนะคะ เพื่อให้คงสระเสียงยาวของเขานะ เพื่อให้คงสระเสียงยาว โอเค ทีนี้หลักการจำ อันอื่นคือต้องจำทั้งหมดนั่นแหละ เนื้อหาที่แม่แหวน เอามาแชร์วันนี้นะคะ เอามาสอนวันนี้เนาะ ส่วนอันนี้หลักการจำของพยางค์แค่นั้นเองเนาะ พยางค์เปิดก็คือไม่มีตัวสะกด พยางค์ปิดก็คือมันมีตัวสะกด จำง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ โอเคเนาะ จบแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่แหวนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่แหวนนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย